สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีทักทายพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนคือเก่าจ้า มื้อนี้ก็อยู่กับช่องกิตติยาคนเลี้ยงงัวคือเก่าจ้า มื้อนี้บ่มีงัวน้องครีม มีแต่งัวของเน็ก เอามาล่ามหม่องยายฝานเนาะจ้า เบิ่ง เบอร์ดี้น้อยแล่นหนีหมา มินิมันก็อยากหยอกน้องเนาะจ้า พุ้น พุ้น ย่างนำน้องเลย บรรยากาศช่วงบ่ายๆ ใกล้สิค่ำแล้วจ้ะ เอาเพิ่นออกจากคอก แถวเฮือนนี่ล่ะจ้ะ เอามาตอกไว้หม่องยายฝาน เอาเพิ่นมาย่างจ้ะ ผู้แม่ก้ม ก้มเล็มหญ้า เดี๋ยวก้มเดี๋ยวเงยอยู่ เป็นห่วงลูก <laughs> หมาน้อยมันอยากหยอก มันอยากเล่นนำ มินิ หยอกน้องได้เร็ว เบอร์ดี้ เบอร์ดี้ มานี่เนาะ มานี่ ย่างมาหากล้องหน่อยเร็ว แบ ย่างมานี่เร็วๆ แบ มาแม่ เร็วๆ ย่างมา สอง ไปเอิ้นมันมาไป ไป ไปเอิ้นน้องมาเร็วๆ สมุนกำลังย่างไปเล่นนำ กำลังย่างไปหยอก ดีนะหันหลังอยู่ ถ้าแม่มันเห็นนี่ ฟึดฟัดเลย สิกินนมบ่ พุ้น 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 อย่าไปใกล้มันเด้อ หลบให้ทันเด้อสู ไปไสน่ะ เบอร์ดี้ มาหลังพี่ลูก เบิ่งกล้องหน่อยเร็ว เร็วๆ แบ ย่างมานี่เลยเหรอ สายดื้อหลุดแล้วจ้ะพี่น้อง สายดื้อเพิ่นหลุดแล้ว ขนคือหลายแท้ หึ ขนคือหลายแท้ ย่างมานี่กันนะ ย่างมานี่เร็วๆ เร็วๆ หนอกเป็นหนอกได้นี่ ไหน มึงอะ <laughs> ขาดีดปิ้งมาหนึ่งก็ดีดคือแท้ เอาแน่ แน่ แน่ ไป สอง จัดการมัน จัดการมัน นำมันไป ไป นำไป หยอกมันเร็วๆ พุ้น พุ้น มินิ ด้านหน้าเลยเร็ว สอง นำมัน สอง สอง มันไปแล้ว สอง สอง เร็วๆ เร็วๆ ไป ไปล่ะ โอ้ย จักสิแคะเฮ็ดหยังดอก บายแน่ก็บ่ได้ สอง นำมันเลย นำมันเลย บายแน่ก็บ่ได้ บักห่ามึง อิหยังก่อนยายฝาน บริเวณสวนยายฝานหม่องเพิ่น เบอร์ดี้แคะเด้อเบอร์ดี้ เดี๋ยว เดี๋ยว สองจัดการเลย สองจัดการ จัดการ บายแน่ก็บ่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยว เบอร์ดี้ สอง ไปหยอกมัน ไปหยอกมัน ไปหยอกมันเร็วๆ มินิ มินิ อีหล่าไปหยอก ไปหยอกมัน มินิ ไปหยอกน้องเร็วๆ บายแน่ก็บ่ได้ มันคือปังๆ เลย ขนตาแม่นหลายพี่น้อง ยามใดเพิ่นสิผลัดขน รอเบิ่งเดือนอีกเดือนเนาะจ้ะ ครบเดือนว่าเพิ่นสิเปลี่ยนสีบ่ หนอกเป็นหนอกเด้ พ่น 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 เบอร์ดี้ บ้า เล็มหญ้าบ่เงยเลยบด พวดพวดซะแล้ว หิวซะแล้ว พุ่น มินิ มินิหยอกน้องเร็วๆ เร็วหยอก เร็วๆ หยอกมัน พุ่นเงื้องหางไปแล้วเว้ย มันสิขอบายแน่ก็บ่ได้ เลียกันเข้าไป คือฮักกันเนาะ มันสิหาเต้านมบ่ สอง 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 ขี้ดื้อ เดี๋ยว เดี๋ยว สอง เดี๋ยว หาอะไรใกล้เพิ่นเด้อ พี่แหมมาอยู่นำมันน้องนี่แหม เบิ่ง เบิ่ง มันย้าน มันอวย อวยออกนี่ ถ่ายแน่ก็บ่ได้ หวีหางแวบๆ ถ่ายแหน่ก็บ่ได้ โชว์กล้องให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่เร็ว โชว์กล้องแหน่ลูก โชว์กล้องแหน่ เร็วๆ แข้วเพิ่น พุ้น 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 แม่นหยัง ก้มเฮ็ดหยัง หือ แม่นหยัง กินหญ้าซะบ่ มานี่แหน่เร็ว มานี่ มื้อนี้เป็นหยังคือเป็นสีแคะๆ แท้ ฮะ ลมวีๆ มาแล้วพี่น้อง บรรยากาศคือจั่งฝนสิตกนี่ มื้อแลงนี่ ย้านอยู่เด้อ มานี่แหน่เร็ว ย่างมานี่แหน่เร็ว หั่น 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 ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ถ้ามักวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ แหน่เด้อ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า อิหยังน่ะ ดำๆ น่ะ อิหยังน่ะ ตัวอิหยังน่ะ มาลี้อยู่นี่บ่ เบอร์ดี้ บักหล้ามาลี้อยู่นี่บ่ เบอร์ดี้ มาลี้อยู่เฟียงบ่